ภายในความมืดมิดของเหมืองแร่ร้าง กลิ่นสาบชื้นอับคลุ้งไปทั่วอากาศผู้เล่นกว่า50ชีวิตเดินเบียดเสียดกันไปในความเงียบฝีเท้าแต่ละก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง สายตาทุกคู่เพ่งมองไปข้างหน้าคอยสอดส่องหาภัยซ่อนเร้น10 นาทีผ่านไปไม่มีแม้แต่มอนสเตอร์ตัวเดียว บรรยากาศเริ่มอึดอัดความระแวงก่อตัวขึ้น การสนทนาก็เริ่มแผ่ขยายจนขบวนรบเริ่มแตก แล้วเสียงแปลกประหลาดก็ดังขึ้น เกรกเกรก หัวหน้ากลุ่มตะโกนเรียกสติทุกคนให้เงียบ และทุกคนก็ได้ยินมัน เสียง กีสกีสที่ดังขึ้นเรื่อยๆจากด้านบน เมื่อเงยหน้ามองสิ่งที่ปรากฏคือฝูงแมงมุมยักษ์ย้าย ดวงตาแดงฉานคมเขี้ยวแหลมคมกำลังไต่ยั่วเยี้ยเต็มเพดานถ้ำ หัวหน้ากลุ่มสั่งทุกคนประจำตำแหน่ง แต่ไม่ทันแล้วฝูงแมงมุมขาเหล็กคลาส5นับร้อยตัวถาโถมลงมาฉีกกระชากราวกับเหยื่ออันโอชะ เสียงตะโกนสั่ง buff heal และการโจมตีดังก้องในเหมือง ปาร์ตี้ของซิกตั้งหลักได้รวดเร็ว จอยพริสาวยกทาร่ายการอวยพรของเทพธิดา แสงสีทองโอบล้อมเพื่อนร่วมปาร์ตี้เพิ่มพลังป้องกันและการฟื้นฟู ซิกเปิดโหมด berserk กวัดแกว่งดาบสองมืออย่างบ้าคลั่ง ลูดี้แทงประจำปาร์ตี้ใช้พื้นที่ของการยั่วยุดึงฝูงแมงมุมเข้าหาตน เพลตันนักเวทดึงพลังธาตุดินเปื่อนพื้นเป็นหนามแหลมแทงทะลุตัวศัตรู เซอินดาบคู่ร่ายพายุดาบเริงระบำกวัดแกว่งคมดาบจนมอนสเตอร์ร่วงเป็นใบไม้ปลิดปลิว แม้พวกเขาจะต้านทานได้แต่ก็ต้องสังเวยผู้เล่นนับสิบชีวิต ในที่สุดฝูงแมงมุมก็ถูกกำจัดจนหมด ซิกเช็คความพร้อมของปาร์ตี้ทุกคนปลอดภัย ยกเว้นพากินที่หายตัวไป พวกเขาหันมองรอบๆและจอยก็ชี้ไปยังผนังถ้ำชายร่างสูงในชุดสีดำกำลังยืนกระดอกพิงผนังใบหน้าสงบนิ่งมองกลับมาที่พวกเขาเงียบ